นี่นะคะ เอ่อเป็น จากพวงหรีดจากในวังที่มาส่งมา ให้กับองค์หลวงปู่นะคะ เนี่ยค่ะ ที่ นี่คือองค์หลวงปู่ทิมนะคะ อ่าสรีระของท่านยังไม่เผานะคะที่อยู่ด้านในอันนี้เป็น เป็นหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่ค่ะ อ่าที่หน้าเฟซของแม่ตะวันนะคะที่ขึ้นอยู่เป็นรูปโปรไฟล์ตอนนี้คือเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ ที่แม่ตะวันขึ้นไว้นะคะพอดีแม่ตะวันก็ไม่รู้คิดยังไงก็เอาขึ้นไว้แล้วก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมากราบท่านจริงๆอะนะคะส่วนนี้เป็นคำบูชาองค์หลวงปู่ นะคะ ที่เห็น แล้วก็นี่มีกองทุนเพื่อการศึกษาที่หลวงปู่ท่าน ท่านได้ให้แก่มีโรงเรียนวัดด้วย นะคะอันนี้แล้วก็อ่ะเนี่ยค่ะเป็นของในวังทั้งสิ้นนะคะที่ส่งมาไว้ แล้วก็ศาลาไม้นี่นะคะลงรักปิดทองทั้งสิ้นเลยค่ะรอบตัวศาลาเลย นะคะให้เห็นสวยงามสวยงามจริงๆค่ะสวยงามจนไม่สามารถบรรยายได้ มีโอกาสมานะคะ มาที่นี่นะคะนี่คือองค์หลวงปู่ นะคะองค์หลวงปู่เมตตามากตอนที่ท่านยังอยู่ นะคะการเขียนลายรดน้ำนะคะที่นี่ เขียนลายรดน้ำทั้งหมดเลยค่ะ เขาก็ลงเอาไว้นะคะ มีโอกาสอยากให้ทุกท่านมา เนี่ยค่ะจากข้างบนลงสู่ข้างล่าง นะคะก็เลยเอาภาพสวยๆงามๆมาฝากนะคะแล้วก็อนุโมทกฐินอนุโมทนากฐินร่วมกันค่ะสาธุ